โยโยโย สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับผมตอนนี้ฮะผมกำลังจะไปเอาเสื้อบอลที่มีตัวเดียวในโลกนะครับผมอยากเห็นกันแล้วใช่ไหมล่ะว่ามันจะเป็นยังไงครับผมก็อย่าลืมช่วยกด subscribe เพื่อที่จะได้เป็นแฟนบอลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ตอนนี้ผมว่าคุณผู้ชมน่าจะอยากเห็นแล้วใช่ไหมครับซึ่งผมจะไม่บอกนะครับว่าผมติดงานพิธีกรรายการ พับจี แล้วตอนเนี้ยผมจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีกับคุณผู้ชมจะต้องไปตรงต่อเวลาครับเฮ้ย ผมจะไม่บอกนะว่าผมสายแล้ว โทษครับโทษครับครับ สายแล้วสายแล้ว ชิบหายแล้วสายแล้วสายแล้ว แล้วเชียร์ทีมอะไรครับเนี่ย
โอ้ยไม่รู้ เอาทีมชนะกันแล้วกัน
เอาทีมชนะแล้วกัน
It's the motherfucking D O double G.
ถึงแล้ว ผมแข็งแรงพอ ครับพี่สวัสดีครับ
ทำงานที่เรา
พี่เชียร์ทีมอะไรพี่
มึงเอากล้องมาไหมเนี่ย
เชียร์ทีมชาติอะไรพี่ใช่
ไม่เชียร์ดูบอลเสียเวลา
ไม่ดูด้วย
คองโกมันใหญ่
อ๋อ
หน้าใสจนเห็นหัวกะโหลกข้างในเลยนะครับผม
คือเพื่อนผมเขาเรียนอยู่ที่ประเทศเยอรมันซึ่งผมก็อดใจไม่ได้ที่จะฝากซื้อเสื้อของแท้นะครับผมก็โอนเงินไปให้เขาแล้วเขาก็ซื้อเสื้อลิขสิทธิ์แท้จากช็อป Adidas ชวบไป
Dann geht es besser, genau. Ja.
แต่พอกลับมาช็อป Adidas สกรีนให้ผมผิดนะครับผมก็ให้เพื่อนผมถ่ายรูปไปเสร็จไปแล้วก็ถ่ายรูปเสื้อที่สกรีนไปเมื่อกี้ไปที่ร้าน Adidas นะครับผมแล้วร้าน Adidas ก็รับผิดชอบผมได้น่ารักมากครับผมโดยการที่จะคืนของแล้วก็เอาเงินคืนแต่ผมไม่ยอมไงผมนักเลงไงผมอยากมี Limited Edition ผมก็เลยซื้ออีกหนึ่งตัวครับผมให้เขาสกรีนใหม่นะฮะแต่เขาน่ารักกว่านั้นครับผมเขาลดราคาให้ผมแค่ครึ่งหนึ่งสุดยอดเลยฮะเดี๋ยวเราไปรับตอนเย็นดีกว่านะฮะผมขอตัวไปทำงานที่ผมรักก่อนนะฮะ บี ที เอส เขาชื่อว่าหนูด่วน บี ที เอส คุณผู้ชมดูนี่ครับ บี ที เอส พังฮะไอ้หนูด่วนมึงมาซ่อมให้กูด่วนๆเลยกูจะไปเอาเสื้อฝนก็ตก แถวนี้มีเช่าเรือดำน้ำไหมวะเนี่ยโอ้ยผมว่านะผมค่อยนัดเพื่อนมาเอาของพรุ่งนี้ดีกว่าคุณผู้ชมดูรองเท้านี่สิครับคู่โปรดผมเซ็งว่ะ โอเคเพื่อนๆตอนนี้ผมก็อยู่ที่ลานจอดรถนะครับผมผมได้นัดริกไว้นะฮะเพราะว่าริกจะมากรุงเทพไงแล้วเรื่องนี้นะครับผมห้ามให้แฟนผมรู้เด็ดขาดเลยนะฮะเพราะว่าเสื้อที่ผมซื้อมาฮะสองตัวเลยนะครับผมคนบ้าอะไรใส่เสื้อสองตัวนะฮะ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะคือผมมีเสื้อทั้งหมดสองตัวใช่ไหมผมจะเอาให้เพื่อนผมหนึ่งตัวนะฮะไอแมนนะครับผม ซึ่งข้อตกลงก็คือว่าผมได้ตกลงกันเมื่อกี้นะครับถ้าเยอรมันเข้ารอบนะครับผมซึ่งมันก็น่าจะเข้ารอบนะวันนี้มันแมตช์สุดท้ายแล้วนะฮะผมจะให้เสื้อเขาหนึ่งตัวแต่ถ้าเยอรมันไม่เข้ารอบนะครับผมเขาสัญญากับผมว่าเขาจะตัดทรงผมผู้เฒ่าเต่านะฮะผมว่าเยอรมันก็น่าจะเข้ารอบแหละผมน่าจะเสียเสื้อหนึ่งตัวแหละแต่แต่คือผมมีสองตัวไงผมก็ให้มันได้สบายแล้วเพราะว่ามันก็ช่วยงานผมมาเยอะนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปรับเสื้อพร้อมๆกันดีกว่าครับผม คุณผู้ชมครับผมผมก็ได้มาแล้วนะฮะสำหรับเสื้อที่ส่งมาจากประเทศเยอรมันเลยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมฝากขอบคุณลิกหน่อยฮะไปกดติดตามช่องลิกหน่อยนะฮะ
พี่เดี๋ยวผมผมถามจริงพี่
ฮะ
ทำไมพี่ต้องส่งถึงบ้านผม
คือจะบอกว่ามันส่งจากต่างประเทศใช่ไหม Messenger มันจะมาจากต่างประเทศแล้วเดี๋ยวแฟนกูรู้ เออเฮ้ยลิกพี่ก็มีอะไรให้ลิกเหมือนกัน
อะไรพี่
อันนี้นี่นี่ปุ๊บ อุ้ย <laughs> มึงไม่ต้องเวอร์ขนาดนั้นเป็นเสื้อ ที เอ็ม พี นะครับผมตอนนี้เราเสร็จแล้วนะฮะอันนี้ก็จะให้ลิกหนึ่งตัวเป็นของขวัญที่ลิกช่วยผมนะฮะอันนี้ที่ให้เลยจริงๆลองเดี๋ยวลองดูก่อนนี่นี่คุณผู้ชมสวยป่ะชอบป่ะสำหรับใครที่ไม่ได้นะครับผมไม่มีให้สั่งแล้วนะฮะเป็นแบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันปะ โอเคครับตอนนี้บอลก็ใกล้จะเตะแล้วนะฮะเราเลือกที่จะมาดูบอลที่ห้องแมนนะครับผมก่อนอื่นเลยเราจะเอาของขวัญที่ผมตั้งใจจะมาให้แมนเนี่ยแกะมาดูพร้อมๆกันนะฮะ ก็จะประกอบด้วยอันนี้เพื่อนผมเขียนโปสการ์ดมาให้นะที่เยอรมันเนาะอันนี้ดูฮะเป็นภาษาอังกฤษเลยนะฮะเราจะมาใส่เชียร์กันในวันนี้นะครับผมแล้วนี้อะไรเอ่ยแป๊บนึงนะ อ๋ออันนี้เป็นแบงค์นะครับผมเป็นแบงค์นะฮะเป็นแบงค์บอลโลกฮะอันนี้ก็เป็นเป็ดนะฮะไม่รู้ว่าคืออะไรครับผม แล้วมาดูไฮไลท์เด็ดของเราดีกว่าครับผมโอ้โหดูมึงห่อเนี่ยฮะ อ่ะไฮไลท์เด็ดของเรานะครับผมชวมไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้น่าจะลาศาลพระภูมิด้านหน้ามาแล้วนะฮะ ก็สวยดีนะครับผมเดี๋ยวเราจะใส่เชียร์กันแบบบ้าคลั่งครับผมวันนี้นะฮะ ชิปนี่ไฮไลท์เด็ดของเราครับผมเสื้อนะฮะทีมชาติเยอรมันครับผมทั้งสองตัวนะฮะที่ผมจะให้แมนตัวหนึ่งแล้วก็เป็นของผมเองตัวหนึ่งนะโอเคนี่ก็เป็นเสื้อนะครับผมตัวแรกนะฮะที่ผมจะให้แมนนะครับผมอันนี้นะตัวนี้นะฮะก็น่าจะใส่ได้อยู่มั้งมันเป็น free size ของยุโรปอะน่าจะใส่ได้อยู่อันนี้ก็เป็นที่กูจะใส่เองเฮ้ผม จะใส่เองครับผมมาโก้รอยส์นะครับแต่ว่าของมึงจะมีตำหนิหน่อยนะแมนคือนี่มีตำหนินะเว้ยตรงที่ว่ามาโก้รอยส์นะครับมันผิดด้านนะฮะมันไม่ได้เขียนผิดด้วยแต่ว่ามันควรจะอยู่ข้างบน นี่ฮะเสื้อทีมชาติเยอรมันของแท้นะ
ของแท้เหรอ
เออตัว สี่พันเนี่ยสองตัวนะแต่ว่าโชคดีหน่อยตรงที่ว่าคือทาง Adidas อ่ะเขารู้ว่าเขาทำผิด
แต่เล็กใส่ได้เล็กเล็กใส่ไม่ได้
โอ้ยมึงก็ใส่อย่างนี้ดิเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ทีมรักกูทีมรักกู ทีมรักกูมึงก็เชียร์เยอรมันเนี่ยใช่ไหม
เออ
วันนี้เราจะมาเชียร์บอลกันนะครับผมก็เออเออ
แบบเดี๋ยวถ้าเกิดเยอรมันแพ้กูตัดทรงผู้เท่าเต่าเลย
พูดเอ้ยผู้เฒ่าเต่านะ
เออผู้เท่าเต่าอะดิ
คืออะไรผู้เฒ่าเต่าคืออะไรคุณผู้ชมไม่รู้คือโล้นอย่างนี้เลยนะ
เออ
คือวันนี้นะครับผมต้องบอกว่าเยอรมันจะเจอรู้สึกว่าญี่ปุ่นหรือเกาหลีอะไรนี่แหละ
มึงซื้อมาตัวเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ตัวละมันถ้าราคาที่ไทยมันจะประมาณ สามพัน กว่าบาทมั้งรวมสกรีนอะไรอย่างเงี้ยนะผมไม่แน่ใจนะแต่ที่เยอรมัน
แล้ว
สี่พัน คือจะบอกว่าเขาอ่ะอนุญาตให้คืนได้นะแต่เพื่อนผมอ่ะเขา เออคือเพื่อนกูเอาง่ายๆกูอธิบายให้ฟังคือเพื่อนกูอ่ะกลับไปที่ร้านแต่ว่าถ่ายรูปไป
เออ
ไม่ได้ไม่ได้เอาเสื้อกลับไปกูเลยบอกตัดสินใจว่าพี่ผมอยากได้ของแท้ก็ซื้ออีกตัวหนึ่งแล้วกันเขาก็เลยตัดเออเขาก็เลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวลดให้ครึ่งนึงเออสองตัวเลยรวยก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้มึงไงอ่าแต่ว่าถ้าแพ้นี่ตก
เออ อ๋อ สองตัวเลยรวย เออผู้เท่าเต่าตาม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 สัญญาเลย
กูเอาต่อ <laughs> กูยังไงเออกูยังไงก็ไม่แพ้กูกูให้มึงอ่ะเอาไปใส่เชียร์เลย
เออ
วันนี้
ไม่แพ้อยู่แล้ว
จัดไปกูก็เชียร์เยอรมันเหมือนกัน
นี่ นี่นี่ถ้าแพ้นี่ดองเลยนะ
เออคุณผู้ชมครับผมเชียร์ทีมไหนก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูบอลกันครับผมไป แมตช์นี้เยอรมันจะต้องชนะเท่านั้นเพื่อกำหนดชะตาชีวิตตัวเอง และผมก็ไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่าผมก็ไม่คิดว่าเยอรมันจะ
โคตรกากเลย
โอเคครับผมใครจะเชื่อว่าเยอรมันจะแพ้จริงๆนะครับ คือคือตกรอบอ่ะเนี่ยดูดิดูสภาพแต่ละคนนะฮะตอนนี้ที่มาเชียร์เยอรมันกันนะฮะคือแม่ง
มันมีแต่เฉียดอะ
เออคือคือคือใครใครจะไปคิดว่าแม่งแบบคือกูกูจัดเต็มมากถึงแม้ว่าจะแพ้นะครับผมแต่ว่าต้องมีคนโดนทำโทษนะฮะผู้เฒ่าเต่าผู้เฒ่าเต่า
ไอ้เหี้ย เดี๋ยว ไอ้มันมันมันเฉียดไงก็ก็ก็ขอแก้ตัวขอตัว
ก็นั่นแหละ อะไรของแก้ตัวอะไรมันมันไม่มีคู่ไหนแล้วคือเราเชียร์เยอรมันตกรอบไปแล้วจะจะจะแก้ตัวอะไร
ทำคลิปอีกช่องไป
ทำทำอะไร
ทำทำคลิปช่องกูไป
ได้ทำอะไร
กูขอแก้แก้ตัวแข่งแข่งกินได้ปะต้นได้ปะเออได้
แก้ตัวอะไร
เออ
ปะ
แก้ตัวอะไร
สงสารแมนมันเออ
แก้ตัวอะไร
ให้มันแก้ตัวหน่อย
ไม่ไม่ทำอะไร
ให้ทำอะไรเนี่ยให้ทำอะไร
กินกินลูกชิ้นก็ได้
กินแข่งกินแข่งกับมือนะ
เออ
แข่งกิน เฮ้ยมึงไปท้าคนอย่างนี้เหมือนเสียเปรียบชัดๆนะเว้ย
โอ้โห
เล็กจะเอาเอาไงวะ
คือ เอางี้เอางี้กูกู tag team กับมึงมันอาไอให้แมนกับเอลิกโอเคป่ะสองคน
โอเค
สองคนแข่งกินไม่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 คือถ้าสมมติว่ากูกูคนเดียวกูแพ้ไง
มึงดูอารมณ์ดีไป
ไม่ไงคือคือความจริงกูกูก็เสียใจนะคือคือซื้อเสื้อมาแล้วแต่ไม่ได้ใส่แล้วคุณผู้ชม
คนมันชนะไงแมน
แต่ดีใจมากที่ได้ตัดผมเพื่อน
<laughs> ก็ก็จริงแหละแต่ว่านี่เสียดายนะเยอรมันโอเคครับผมเดี๋ยวไปตัดผมเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไปแข่งกินข้าวมานะปะ
เออขอขอ
ถ้าแพ้นี่กูกูตัดจริงนะกูกูกับต้นตัดเลยนะ
เออขอขอ
กูบอกเลยว่าเห็นไอ้เล็กตัวเล็กๆเงี้ย
เออ
ร้ายนะมึง
เออกูไม่
กินเก่ง
ฮะ ชงมามึงใหญ่ชงเร็วไอ้ชิบหายอะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้
จบแล้วไป
ชงเร็ว
โห แมน
โอเคแม่งโคตรคนจริง นี่อ่ะ
สนุกปะ
หนุกหนุกดิผู้เท่าเต่า
เนี่ยเล็กมึงตัดคนเดียวอ่ะเอามานี่มานี่มานี่
เฮ้ยอะไรโดนหลังไอ้ต้นยาวคุยมา
เล็กสักบาร์เบอร์เล็กมาเล็กมาเล็กมา
อ่ะ ลิกกี้ลิกกี้
เอ
สักหน่อยสักหน่อยเอาให้ครบแม่
อ ทีมเดียวกันต้องช่วยกันต้องช่วยกัน
เกือบเกือบย้ายทีมไม่ทัน
อือโอ้โหกรรไกรไม่สะใจอะ
เออผู้เท่าเต่าต้องแบบนี้แหละ
โอ้โห ของจริง
อืมผู้เท่าเต่าคนจริงที่หายแล้วกดไลค์เลยครับผมผู้ชมฮะ
เหมือนมันนะเหมือนมัน
มึงมันอยู่คนเดียวเลย
เล็กเล็กสักบาร์เบอร์เล็กสักบาร์เบอร์
เอาเอามันมันบอกมึงมันคนเดียวแบ่งเพื่อนมันดิ
เออมึงไม่แบ่งเฮ้ย เดี๋ยว
อื
อย่าลืมกดไลค์ลิแคทเกมกด subscribe ลิแคทเกม ที เอ็ม พี แล้วก็โอแมนช่องดังเลยนะครับ
โอ้โห
ขอโทษที่กูมาเกาะมึงดัง
กูขออีกหน่อยแล้วกันเนาะ
มันกันอยู่สองสามคนเอาดูเนี่ยดูดูดู
กูใช้แบตเตอรี่เถอะ
before after หน่อย
อื
เออโคตรเท่
ม
เป็นลูคีเมียไอ้สัส
ฮันแน่สำหรับใครนะครับที่ถูกใจคลิปของพวกเรานะครับแล้วไม่อยากพลาดนะครับกดติดตามพวกเราตรงนี้เลยและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับรับรองยังไงก็ไม่มีผิดหวังนะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย